เอาไปเอาไป วันเดย์ที่วันนี้ ผมกับพ่อจะไปเที่ยวอุทยานกันครับ
วิวสวยมาก
อุทยานภูเก้าภูพานคำครับ
เหรอเราอยู่ที่ไหนลูก
ด่านตรวจเก็บค่าบริการครับ
กี่บาทครับ
40 บาทครับ
ผู้ใหญ่20กับมอเตอร์ไซค์20ไป
เด็กฟรี
เด็กฟรีครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันนะครับ
จุดจอดมอไซค์เรากำลังจะลงไปบ้านต้นไม้กันนะครับ
ไปพี่วินนำทางไปเลยครับ
ตุ้ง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 เซาฮูเลย
บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะครับ
ศาลาริมน้ำ ระเบียงภูเก้าอะครับ
ยังภูเก้ากันนะครับ จุดเช็คอินของเราที่นี่
ว้ายว้ายว้าย
กับบรรยากาศน้ำเต็มตลิ่งเลย
เนื่องจากน้ำสูงมากเลย เราต้องถอดรองเท้าและลุยน้ำอย่างเดียวนะครับ
โอเค ว้าว
ทุกคนลุยน้ำหมดเลยอ่ะ
นี่นะครับ การข้ามของพี่วินนะครับ
ข้ามเดียวเลยปะ
ข้ามเดียวเลย เคยทำแล้ว เนื่องจากน้ำท่วมทางข้ามนะครับ ต้องใช้ วิทยายุทธในการข้าม นู่นเอ็ดโก ฮึบ
ไม่ลึกไหม
โอ้โห ไม่ลึก
โอ
เยี่ยม้มาก โอ้โห เก่งจริงๆ โอ้ นี่นะครับ
เนื่องจากเราลุยน้ำไม่ได้เราเลยกระโดดข้ามหินพวกนั้นมา แล้วก็ถึงบ้านต้นไม้แล้วนะครับ อย่าเอาเท้าจุ่มน้ำนิดนึง
ระวังลื่นนะลูก
โอ้น้ำเย็นมาก น้ำเย็นมาก
ไป พาขึ้นไปดูหน่อยว่าต้นไม้เป็นไง
วิ่งเหมือนมนุษย์น้ำเลยอ่ะเดินไปที่ไหนก็มีน้ำอ่ะ
โอ้โห สวยงามมาก วิวสวยมาก
วันนี้ผมจะกลับแล้วนะครับ ถ้ามีโอกาสหน้าเดี๋ยวมา
สวัสดีครับด้วย